สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับเบื้องหลังอัยย์หลงไน๋ตอนพิเศษ และวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับความขิงของเจ้าแป๋ว แป๋วจอมขิง วันนี้แป๋วจะมาขิงเรื่องอะไรบ้างนั้น ติดตามรับชมได้ในคลิปเลยค่ะ
ที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปน่านนะครับ ก็เมื่อกี้หลับไป
แอบงีบไป
แอบงีบไปบนตัก ไม่ขิงเท่าไหร่ ถึงน่านแล้วเราจะไปทำอะไร เดี๋ยวแต่วันนี้เราต้องรีบนอนเนาะเดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวเราผมถ่ายให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแล้วแต่บอกด้วยว่าจะได้บ้านที่มีรอบสองนะครับ
วิขิงอ่ะ
ไม่ขิงอ่ะ ขาดตะไคร้ นี่นะครับซีนสุดท้ายนะครับเป็นซีน แบบนี้ Will you marry me อุ้ย
เกินนะเนี่ย
เกินนี่เกินอ่ะนี่
เกิน
ทำอะไรได้อ่ะ ก็เขาชอบเองอ่ะทำอะไรได้ทำอะไรได้
แล้วขิงครั้งที่ 8 แล้ววันนี้
จะขิงเพื่อนเพื่อ
ทำอะไรได้อ่ะ
แล้วซึ่งก็ แต่งงานแล้วนี่มีแหวนด้วยนะฮะ นี่
เวอร์นี่ไม่ได้หนาว นะครับตอนนี้หนาวมากครับ
หนาวจริง
นี่ปอดข้างผมเอาไว้ก่อนก่อน
เวอร์แล้วไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้น
อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าโอ้ตาจะบอด ครับทุกคนฝันดีนะครับ
ฝันดีครับ
ฝันดีครับจุ๊บ